3 สิ่งที่คุณควรขับไล่ ถ้าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ มากๆ 3 สิ่งนะครับใน ชีวิตของคุณที่คุณควรจะพิจารณานะครับ สิ่งแรกก็คือ banishing poverty mindset คือคุณจะต้องเนรเทศหรือกำจัดนะครับ ขับไล่นะครับ วิธีคิดแบบจนๆ เช่น วิธีคิดแบบจนๆ อันดับที่1เลยนะครับ ที่เราโดนกันมากก็คือเงินหายากเงินเป็นบ่อเกิดของความชั่วร้าย เงินทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปนะในทางเลวทราม เงินทำให้คนบ้าอำนาจเงิน คือพูดง่ายๆคุณ ถ้ายังมีไอเดียในการที่จะนึกคิดวิพากษ์วิจารณ์เงินในทางที่เสียหายหาย หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น bad mindset นะครับ เป็นลักษณะ unhappy ไม่มีความสุขกับวิธีคิดกับเงิน เพราะฉะนั้นลองคิดดูว่า poverty mindset นะมันเป็นชุดของความคิดที่มีความเห็นในข้อจำกัดความเป็นไปไม่ได้มากมายนะครับ ที่คุณจะต้องขับไล่มันไปนะครับ ถ้าคุณเนรเทศ poverty mindset ได้ โอกาสก็คือคุณจะสามารถขับไล่ความยากจนได้ 2 คืออะไรรู้ไหมครับ banishing นะครับ limiting belief โดยเฉพาะ self limiting belief คือความเชื่อในข้อจำกัดเกี่ยวกับตัวเอง ความเชื่อเนี่ยนะ คุณจะมีกี่พันกี่แสนอย่างเนี่ย มันก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณมี self limiting belief คือไม่ใช่แค่ limiting belief ธรรมดานะ แต่เป็น self limiting belief แปลว่าความเชื่อที่มีข้อจำกัดกับตัวเอง ฉันแก่เกินไปแล้ว ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่มีทางทำได้ ฉันหัวไม่ดี ฉัน ไม่หล่อไม่สวย ฉันเด็กเกินไป ฉันไม่มีทุน ฉันไม่มีโอกาส ฉันไม่ได้เรียนสูง ฉันไม่มีต้นทุนชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นเขา ฉันโชคไม่ดีเหมือนคนอื่นเขา สรุปแล้วคุณมีความเชื่อในข้อจำกัดที่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าโลกใบนี้มันเป็นยังไงเท่านั้น แต่คุณโดนเต็มๆเกี่ยวกับการที่ว่าตัวคุณเองทำอะไรแทบไม่ได้เลย เพราะโลกภายในคือสิ่งที่สร้างสรรค์โลกภายนอกของคุณ ทุกครั้งที่อาจารย์จะพูดเสมอเลยครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น2ครั้ง ครั้งแรกมันเกิดขึ้นในความคิดของคุณ และครั้งที่2มันเกิดขึ้นในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณ นอกจากคุณต้องขับไล่นะครับ poverty mindset แล้วคุณยังต้องขับไล่เนรเทศ สิ่งที่เรียกว่า self limiting belief สิ่งที่3นะครับที่คุณจะต้องขับไล่ก็คือ คุณจะต้องสำรวจตัวเองนะครับว่าคุณมี Negative pattern นะครับหรือ negative behavior คือรูปแบบนะครับของพฤติกรรมเชิงลบใดๆที่คุณเป็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณจะต้องรู้ตัวและขับไล่มันไปนะครับเพราะว่าคนทุกคนจะมีจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนของตัวเองที่จะมีนิสัยแย่ๆบางประการแต่นิสัยแย่ๆบางประการเนี่ยบางครั้ง1อย่าง2อย่าง3อย่างเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตนี่นะครับภาษาไทยเรียกว่าบรรลัยครับเมื่อเรามีนิสัยที่ติดลบมากๆ pattern รูปแบบซ้ำๆที่เราน่าจะมองเห็นตัวเองตั้งนานแล้วว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่ามันเป็นตัวที่สร้างนะอุปสรรคปัญหาและนะสิ่งที่ไม่ดีเลยเนี่ยดึงดูดเข้ามารัวๆอาจจะเป็นรูปแบบของอารมณ์รูปแบบของพฤติกรรมบางอย่างรูปแบบของการกินการดื่มการนอนการตื่นหรืออะไรบางทำลายสุขภาพตัวเองอย่างรุนแรงหรือแม้กระทั่งรูปแบบที่ทำลายสุขภาพจิตอย่างรุนแรงคิดลบตลอดเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโคตรโหดผลก็คือคนคนนี้เนี่ยมีความเสียหายทางด้านการเงินสุขภาพและสุขภาพจิตอย่างรุนแรงมากสรุปก็คือไอ้เจ้าสิ่งที่3เนี่ยนิสัยที่นะมันไม่ดีต่อตัวเองจะต้องถูกเนรเทศไม่มีใครที่จะรู้จักตัวคุณเองดีเท่ากับตัวคุณเองอีกแล้วคุณแค่ยอมรับมันว่ามันจริงมันใช่นะสำรวจตัวเองนะแล้วคุณก็แค่ตัดสินใจนะครับ ว่าคุณจะทำให้มันจากไปนะครับคุณจะต้องตรวจสอบตัวเองนะยอมรับตัวเองอย่างซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาว่านิสัยอะไรที่บ่อนทำลายตัวคุณเองมากที่สุดอันดับ1 2 3ถ้าคุณค่อยๆทยอยนะครับรู้ตัวนะครับคุณก็จะตามมันทันคุณจะมีโอกาสที่จะเบรกตัวเองหรือไม่นะต้องเข้าไปอยู่ในรูปแบบซ้ำๆเขาเรียกว่านะครับ Auto Pilot หรือ Default Mode ก็คือโหมดปริยายนะครับก็คือช่วยไม่ได้ฉันชินแล้วฉันโคตรชินคุ้นเคยที่จะต้องแสดงนิสัยแสดงการกระทำแสดงคำพูดแสดงอารมณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างนั้นที่ก่อความเสียหายให้กับตัวเองและบางครั้งสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยจริงหรือจริงครับเพราะฉะนั้น 1 poverty mindset banishing poverty mindset นะครับเนรเทศวิธีคิดแบบความขาดแคลนความจนวิธีคิดแบบนั้นนะครับต้องถูกเนรเทศวิธีคิดที่เลวร้ายเกี่ยวกับเรื่องของความคิดอ่านต่างๆที่ไม่ work ที่ไม่ได้ผล 2 ก็คือ self limiting belief นะครับ banishing self limiting belief และอันที่ 3 นะครับ banishing นะครับ negative pattern or negative behavior คุณต้องไล่เจ้า3สิ่งนี้ออกไปจากตัวคุณคุณก็จะเบาโหเบาวิวเลยคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นอิสระนะครับคุณรู้สึกเลยว่าคุณสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างมหาศาลวันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับ Good night ครับสวัสดีครับ